ปลูกพริกเอาไว้ระเบียงบ้านจ้ะพี่น้องจ้าบ่แม่นปลูกไว้ระเบียงบ้านดอก ยกออกไปข้างนอกแล้ว ยกออกไปข้างนอกแล้วมันหนาวก็เลยมาไว้ระเบียงบ้านพี่น้อง มาไว้ระเบียงบ้านเพราะว่าบ่ได้เฮ็ดสวนแล้วจ้ะ บ่ได้เฮ็ดสวนปีนี้เพิ่นก็พริกดกอยู่เด้อพี่น้อง ดกอยู่จ้ะพอได้กินอยู่พุ่น มะเขือเทศก็เก็บไปสามรอบสี่รอบแล้วจ้ะ เห็นบ่อยู่ต่างประเทศขนาดอยู่ต่างประเทศอากาศหนาวๆ มีความสามารถเด้อจ้ะ มีความสามารถปลูกได้มีมะเขือเทศอีแม่เองจ้ะ มะเขือเทศได้เก็บหลายๆรอบแล้วจ้ะ ได้สามรอบสี่รอบไปแล้วอันนี้ก็ผักแพรว ผักแพรวเด้อจ้ะ มะเขือจ้ะเห็นบ่ มีความสามารถบ่จ้ะ อยู่ต่างประเทศที่นี่ อากาศหนาวมะเขือก็เป็นพวงอยู่พี่น้องมะเขือ อันหมู่อยู่บ้านเพิ่นบ่ได้ออกไปเอาหมู่นั่นมะเขือเปราะใหญ่นะจ๊ะ หน่วยดกค่ะเดี๋ยวสิไปเก็บมา เดี๋ยวสิไปถ่ายมาให้เบิ่งจ้ะพี่น้องเพิ่น เสียงรถเขามาเก็บขยะหน้าบ้านจ้ะพี่น้อง โอเคนะจ้าไปเบิ่งในบ้านต่อ ปลาอึกแล้วจ้ะนี่ปลาอึกจ้ะ อันนี้ในครัวจ้ะ ต้นยี่หร่ากับชนชมจ้ะพี่น้อง พวกเจ้าว่าข่อยมักคักบ่นี่ข่อยมักปลูกจ้ะ จังได๋เขาหน้าหนาวข่อยก็สิยกไปถิ่มแล้วจ้ะนี่นะ ในครัวข่อยเด้อจ้ะนี่ มีฮอดต้นมะกรูดพี่น้อง ต้นมะกรูดสามต้นพุ่น เอาเปลือกไข่ใส่ได้จ้ะ เปลือกไข่ใส่ให้เพิ่นแข็งแรงมีต้นพริกอีกต้นหนึ่ง โอเคจ้าไปเบิ่งในห้องรับแขกต่อจ้า นี่ในบ้านจ้ะ ในบ้านก็มีต้นผักหวานบ้านแล้วก็ ต้นนั้น ต้นมะลิพี่น้องเอากล้องไว้ก็ไล่แต่จ้ะ หอมหอมพี่น้องออกดอกนี่รอบที่สามรอบที่สี่แล้วจ้ะอันนี้ดอกบ่ค่อยดกปานใดเด้ แต่กี้ดอกดกอันนี้ต้นมะขามจ้ะเบิ่ง คนดอกเป็นช่อเป็นช่ออยู่พี่น้อง ต้นกล้วยไม้ค่อยก็ ดอกโล้นมาแล้วเดี๋ยวก็ขึ้นใหม่จ้ะอันนี้ก็ต้นยอ ต้นยอต้นยอจ้ะต้นยอ ยอชวนชมข้างในชะโพ มาจ้ะ ใบเตย อันนี้ก็มองนั่งเล่นมองเฮ็ดงานข่อยเวลาว่างเนาะจ้ะเนาะ โอเคจ้า